ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็มาส่งแนวนั่งปลูกมันเนาะค่ะ แต่ว่าพ่อเพิ่นเอาไปใส่ฝุ่นค่ะ โอ้ รถคันใหญ่ค่ะ เนาะแม่ค่ะ
โอ้ย คันใหญ่น่ะล่ะ ปีนี้บ่ทันได้มีฮอดแนวส่งงวดอยู่
โอ้ย คือกันล่ะค่ะ
บัดปีกายนี่คนหาว่าซั่น มันเป็นค่า เอาบ่หนักดี
หนัก หนักอยู่ค่ะ ลงได้อยู่ค่ะ แต่ว่าพอได้อยู่ ใส่
ใส่
ใส่หางเบิ่งเลยก็ได้
แล้วจะจอดไปทาบอก จอดไปทาก็แค่นี้
บ้านเก่าค่ะ บ้านนั้น ทางนั้นก็ตัวเก่าเฮาเนาะค่ะนะ ตัวที่เฮาเคยมาส่งค่ะ เป็น นี่ก็ลูกค้าเพิ่นเห็นนำกันนี่ล่ะค่ะ บ้านฝั่งตรงข้ามเนาะค่ะ
เลขที่ว่าก็ไปออก 00 ยังบ่ถืกอยู่นี่
เนาะแม่เนาะ เงินหลายซื้อ 02 แม่ออก 00 แม่
ให้แม่ซื้อ 2211 แหม
โอ้โห บ่คิดเนาะว่ามันสิเบิ้ลเนาะค่ะ
0550 อีกแหม จังไปออก 51 แหม ข้างล่างแหม เอ้ย
เลข
มันบ่พอดี
เนาะ <laughs> น่าก็ว่าอยู่
บัดงวดก่อนเพิ่นให้ 09 กับ 06 แม่เพิ่นเรียกว่า 06
ค่ะ
บรรดานายกเสย ย่านี่เป็นนายก อันเลขบ่มีเก้าจักเทื่อ เพิ่นเสียกออก 09 แหม
เนาะ เงินแต่งวดนี่ล่ะ ผู้ใดก็
เอ้ย
เบิดคำสิบอกคือกัน